โดยรวมถือว่าดีเลยทีเดียวครับคันนี้ อันนี้ยังไม่ 100% นะประมาณ 95% แล้วเหลือประกอบชุดสีก็จบส่งงานพรุ่งนี้สารคามนะครับ อันนี้เรามา test เอาความชัวร์ 100% ครับ แต่ว่าแรงตัวนี้แรงมาก เหตุผลที่ใช้3ล้อก็เพราะว่าความคล่องตัวมันดีกว่าครับ มันไม่หนักแรงมันเบาแรงได้เยอะราคาก็จับต้องได้ครับ คันนี้สั่งประกอบใหม่ทั้งหมดคันนี้ 95,000 บาทจบทุกอย่างครับกำแค่เงินมาอย่างเดียวจบเลยมัดจำไว้ 20,000 ครับส่วนที่เหลือจ่ายวันรับรถนะครับ อันนี้เป็นหญ้าธรรมชาติหญ้าไม่ได้ปลูกนะครับ เป็นพื้นที่เขาถมไว้แล้วหญ้ามันเกิดแล้วเราก็มา ตัด แล้วเกิดเป็นแปลงหญ้าปลูกมันจะ คือ15 นาทีถึง20 นาทีเต็มคอกครับคอกนี้ก็รับน้ำหนักได้ประมาณสัก800ถึง900 กิโลครับตอบโจทย์มากๆสำหรับคนที่ ฟาร์มวัวนะครับที่เลี้ยงวัวเลี้ยง สัตว์ที่มีจำนวนมากๆหลายๆตัวครับประหยัดเวลาได้เยอะครับ ตัวนี้เรา test กับหญ้าที่มันเปียกแล้วครับดูดได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าแรงเครื่องมันแรงตัวนี้มันเป็นคาซาว่า18 แรงครับ นี่ฮะ test ไปเรื่อยๆครับ ตอบโจทย์ครับคันนี้ตอบโจทย์